สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับแอดมินโอปอหนึ่งในทีมงาน mrton นะครับ วันนี้เราจะมาทำการรีวิว Falcao นะครับ World Best หรือ Falcao XI นั่นเองนะครับมาให้ดูข้อมูลเบื้องต้นของ Falcao ก่อนนะครับในหน้า FIFA Addict นะครับผมที่ได้เข้ามาก็ถนัดเท้าขวานะครับส่วนเท้าซ้ายสามารถยิงได้เหมือนกันนะฮะระดับ 5 ดาว stat กลางนะครับคือกองหน้าตัวเป้านะครับ ST 85 นะครับผมนี่ก็ stat คร่าวๆนะครับ ความแข็งแกร่งก็ 81 ถือว่าใช้ได้ นะครับใช้ได้ในระดับหนึ่งเลย ส่วนเรื่อง speed ต้นความเร็วเนี่ยไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ถือว่าอืดเหมือนกันนะครับอืด วิ่งอืดพอสมควรแต่ว่าเวลาหาช่องเนี่ยหาช่องเวลาเปิดบอลให้ไม่ว่าจะตักบอลโยนยาวๆหรือว่าทะลุช่องเนี่ย Falcao สามารถหาช่องได้ดีนะครับ อันนี้ ของเลเวล1นะครับก็จะประมาณนี้ ดูที่ค่าสูงๆนะฮะก็จบสกอร์ใช้ได้นะครับมงบอลนี่ไม่ต้องพูดถึงมงดีมากนะครับ วอลเล่ยืนตำแหน่งถือว่าใช้ได้นะครับยืนตำแหน่งนี่สักประมาณ111ถ้าสมมติว่าเลเวล20ถ้าผมจะไม่ผิด ลองปรับดูอ๋อ112นะครับ พอๆกับอิซากิบวก2หรือบวก3ของปี06 WC เลยนะครับอิซากินี่ก็หาช่องดีเหมือนกัน Falcao ก็หาช่องดี หาช่องดีทะลุบอลทะลุช่องแล้วก็เปิดบอลตักบอลข้ามหัวนี่ใช้ได้ครับ ประมาณนี้เนาะโอเคงั้นเดี๋ยว เราจะเข้าไปดูในเกมกันดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับ
ครับมาครับสำหรับจังหวะแรกนะครับมาที่เมสซี่เมสซี่อยู่ที่ Falcao ครับ Falcao เลี้ยงหลบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บลงไปหนึ่งทีครับแล้วก็ล็อกอีกหนึ่งทีนะครับผมแล้วโอ้โหเสียบอลไปเสียดายครับจังหวะนี้ มาที่ตรงนี้ครับ ส่งมาที่เวสลีย์ชไนเดอร์ครับมาที่ Falcao ครับ Falcao แตะส่งให้เมสซี่เมสซี่ทำการล็อกแล้วเปิดครับตักบอลข้ามมาเอาจังหวะนี้กองหลังปั๊บโอ้โห เสียดายครับ แต่ได้เป็นลูกโทษครับผม เอาล่ะปีเตอร์เช็ค Falcao สังหารครับ ปั๊บปุ๊บเรียบร้อยครับผม1ลูก1-0ครับสำหรับ Falcao XI World Best นั่นเองนะครับผมยิงไปแล้ว1ลูก คือผมมีความรู้สึกว่า Radamel Falcao เนี่ย ถึงจะเป็นนักเตะที่ไม่ได้วิ่งเร็วมากมายอะไรแต่ว่าเขาหาช่องได้ดีครับแล้วก็ยืนตำแหน่งได้ดีพอสมควรเลย จังหวะนี้นะครับวิ่งไปข้างหน้าแล้วตัดไปปุ๊บแล้วโอ้โหเสียดายลูกนี้แต่ว่ายังไงยังได้อยู่ครับแต่เหมือนจะล้ำหน้านะครับลูกนี้โอ้โหเสียดายไปเหมือนกัน ล้ำหน้าครับ Falcao ล้ำหน้ามาที่จังหวะนี้ครับ Falcao แตะให้วาเลติยังไงโยนข้ามมาปุ๊บนี่ครับจังหวะนี้ มันระยะห่างระหว่าง Falcao กับกองหลังเขาเนี่ยกับลูกบอลเนี่ยผมว่าไม่น่าจะแตะถึงนะแต่ว่านี่ครับ <laughs> แตะถึงอยู่เหมือนกันนะนึกว่าจะไม่ถึงซะแล้วนะครับลูกนี้ ก็เป็นความโกงอย่างหนึ่งของ XI หรือว่าตัว Legend ก็โกงแบบนี้เหมือนกันครับ ไม่เชิงว่าโกงครับแต่เป็นความสามารถพิเศษของเขาจังหวะนี้โอ้โหเสียดายครับ แทงบอลมาวิ่งไม่ทันนะนี่ครับเป็นข้อเสียอย่างหนึ่งเหมือนกัน นี่ครับจังหวะนี้ชไนเดอร์ครับ คือถ้าส่งให้เนี่ย falcao ล้ำหน้าแน่นอนนะฮะดูสังเกตที่ลายตัวหลังกองหลังของเขานะครับแต่ว่าปฏิกิริยาเนี่ยของ falcao เนี่ยถอยหลังมาก้าวหนึ่งครับแล้วมารับบอลแล้วก็ยิงเข้าไปครับนี่ โดนไปอีกหนึ่งลูกครับโดยการ assist จากชไนเดอร์นะฮะ ตีลังกาหนึ่งรอบโชว์ไป <laughs> ประมาณนี้นะครับปฏิกิริยาของ falcao เนี่ยใช้ได้นะครับ คือ พอๆกับอินซากี้ 06WC บวกประมาณ2หรือ3เนี่ยนะครับยืนตำแหน่งประมาณ111 112นะครับประมาณนี้ ลูกนี้ครับ falcao ล็อกมายิงล็อกมาหนึ่งทีอย่างมายิงยิงไปก่อนติดขานะครับเสียดายแล้วแต่วันนี้โทนี่ได้ยกบอลเข้ามากระโดดมงเป็นประตูครับโอ้โหเข้าไปแล้วนะครับ falcao นะครับ เรียบร้อยไปนะครับหนึ่งลูก จังหวะนี้ครับเดลอสซี่ครับส่งมาที่ลูกาโทนี่ falcao ครับเจอราดครับผม ยังไงต่อครับยกบอลเข้ามาแล้วจังหวะนี้คุกคิกแล้วยิงเป็นประตูครับผมโอ้โหไปอีกหนึ่งลูกแล้วฮะ ลูกนี้ ต้องชมเจอราดจริงๆครับลูกนี้ ตักบอลเข้ามาได้สวยครับวันนี้อามาเม่ครับอามาเม่มาที่ falcao แล้วมาที่โคเซ่ตักบอลเข้ามาอีกทีหนึ่งกองหลังงงแล้วกองหลังงงแล้วแล้วล็อกไปหนึ่งทีแล้วก็ยิงโอ้โหสวยงามครับลูกนี้ บอกเลยว่าล็อกได้สวยครับ คือถ้าตักบอลข้ามมาโดยการกดอะไรนะ LT หรือ LB มาที่เขาอย่างผมขอเรียกว่าเป็น L1 อะไรกันแล้วกดสามเหลี่ยมนะครับ นี่ฮะลูกนี้ปุ๊บ เสียบเสาเข้าไปเลยนะฮะ ฟับโอ้โหสวยงามจริง กระเบลวิ่งมาก่อนเลยนะฮะ คือเขาหาช่องได้ดีครับวิ่งทำทางได้ดีแล้วพอเพื่อนตักบอลเนี่ย เราวิ่งไปรับสวยครับวิ่งจังหวะพอเหมาะพอดีเลยเนี่ยอย่างจังหวะนี้ครับโอ้โห หลุดกองหลังมาแล้วแล้วยังไงต่อนะฮะ ยังไงต่อครับจะล็อกจะยิงแล้วยิง <laughs> โอ้เสียดายนะ ครับสำหรับนี้ก็จะขอจบการรีวิว Radamel Falcao World Best หรือ XI ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวไว้คราวหน้าถ้าเรามีรีวิวอะไรมาใหม่เราจะมาลงให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอีกนะครับสำหรับนี้ก็สวัสดีครับ